สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถมอเตอร์ไซค์สวยๆ มาให้ชม 5 คันเหมือนเคยครับ มาเริ่มกันเลย คันที่ 1 Yamaha XSR 900 ปี 2019 จดทะเบียน 2020 บิ๊กไบค์สปอร์ตแนวเรโทร ดีไซน์โดดเด่น สมรรถนะจัดจ้าน สภาพสวยสมบูรณ์ มือเดียวออกศูนย์ เดิมทุกชิ้น ชุดสีเดิม ครบทั้งกุญแจ 2 ดอก และคู่มือบุ๊คเซอร์วิส รถบ้านเลขไมล์ 28,000 กิโล ดูแลมาตรฐานศูนย์ เซอร์วิสเต็มระบบ พร้อมใช้งานยาวๆ ซื้อไปขี่ออกทริป หรือใช้งานทั่วไปได้เลยครับ เครื่องยนต์ 3 สูบเรียง 847 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ เกียร์ 6 สปีด เปลี่ยนนิ่ม คลัตช์สมูท เครื่องดี ศูนย์ตรง ช่วงล่างแน่น ยางหน้าหลังเต็มใหม่เอี่ยม ระบบเบรกสมบูรณ์ เสถียรทุกความเร็ว ของแต่งครบมือ มือเบรก-คลัตช์แต่ง กระจกปลายแฮนด์ การ์ดแคร้ง กันล้มรอบคัน และท่อแต่งตรงรุ่น Vance and Hines เสียงหล่อสะใจ มูลค่ากว่า 20,000 บาท ราคาสด 309,000 บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ 319,000 บาท ฟรีดาวน์ออกรถ 0 บาท ผ่อนเริ่ม 8,400 บาท 60 เดือน หรือ 9,600 บาทต่อ 48 เดือน กรุณาสอบถามรายละเอียดไฟแนนซ์ได้เลยครับ ติดต่อวินเทอร์ โทร 092-107-5278 รถอยู่กรุงเทพเขตลาดพร้าว แนะนำครับ ผู้สนใจควรนัดตรวจเช็ครถจริงก่อนโอนเงินทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจครับ คันที่ 2 Honda CBR 650F ปี 2018 สปอร์ต 4 สูบ ไฟหน้า LED มาพร้อมกับชุดสีแทบไร้ที่ติ สภาพโดยรวมประมาณ 95%ตัวรถดูแลดี ไมล์ประมาณ 53,000 กิโลเมตร ใช้งานปกติ เอกสารครบพร้อมโอน เหมาะสำหรับคนที่ชอบขี่บิ๊กไบค์สายใช้งาน หรือจะตกแต่งเพิ่มก็ไปต่อได้สบายครับ เครื่องยนต์ 4 สูบ DOHC ขนาด 649 ซีซี เกียร์ 6 สปีด เปลี่ยนนุ่มนวล ช่วงล่างเดิมๆ แน่น เฟรมและแชสซีแข็งแรง ยางสภาพดี เพิ่งถ่ายของเหลวใหม่ทั้งระบบ พร้อมใช้งาน กุญแจแท้ 1 ดอก อุปกรณ์มาตรฐานติดรถครบหมด ไม่มีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติม ตัวรถพร้อมขี่ออกทริปได้ทันที ราคาขายสด 129,000 บาท มีบริการไฟแนนซ์ตะวันออกลิสซิ่ง ECL ออกรถ 9,000 บาท ผ่อน 3,400 บาท คูณ 60 งวด หรือ 3,800 บาท คูณ 48 งวด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือเงื่อนไขไฟแนนซ์ได้เลยครับ ติดต่อโอ๊ตโทร 082 202 0711 รถอยู่กรุงเทพมหานคร สอบถามหรือปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงครับ แนะนำว่าก่อนซื้อรถควรนัดดูรถและตรวจสอบสภาพจริงให้แน่ใจก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ คันที่ 3 ครับ Kawasaki Z300 ABS ปี 2018 สเปคเดิมแท้จากศูนย์ รถบ้านมือเดียว สภาพโดยรวมสวยสะดุดตา เจ้าของดูแลอย่างดี เลขไมล์เพียง 16,000 กิโลเมตร ใช้งานน้อย รถพร้อมขี่ ไม่เคยมีประวัติชนหนักครับ จุดเด่นของคันนี้อยู่ที่ของแต่งจัดเต็ม เช่น ชิวหน้าแต่ง ก้านคลัตช์และเบรกแต่ง วัดโวลต์ การ์ดแฮนด์ การ์ดหม้อน้ำ พร้อมที่จับโทรศัพท์ ยางหน้าหลังสภาพใหม่ สีเดิมทั้งคัน คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ขี่สนุก ทรงดี ขึ้นทางไกลก็มั่นใจ หรือใช้ในเมืองก็ตอบโจทย์ เครื่องยนต์ 300 ซีซี 2 สูบเรียง ระบบเกียร์ 6 สปีด ทำงานสมบูรณ์ เงียบ แน่นทุกเกียร์ ช่วงล่างหน้าหลังแน่น ดูแลต่อเนื่อง ดิสเบรก ABS หน้าหลัง ยางหน้าหลังเหลืออีกเยอะ แชสซีแข็งแรง พร้อมใช้งานได้เลยครับ ของแต่งพรีเมียมครบ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม สามารถสอบถามข้อมูลของแต่งเพิ่มเติมกับผู้ขายได้เลยครับ ราคาพิเศษ 79,000 บาท พร้อมโอน สนใจติดต่อคุณโอ๊ต โทร 082 202 0711 รถอยู่กรุงเทพเขตบางนา นัดดูรถได้ตลอดครับ แนะนำสำหรับผู้ที่สนใจซื้อรถมือสอง ควรนัดดูรถและตรวจสอบสภาพด้วยตนเองทุกครั้งก่อนโอนเงิน เพื่อความปลอดภัยครับ คันที่ 4 ครับ Kawasaki Ninja 400 ปี 2020 สปอร์ตไบค์ระดับเริ่มต้นที่ขี่สนุก คล่องตัว เหมาะทั้งใช้งานประจำวันและสายท่องเที่ยวครับ สภาพรถพร้อมใช้งาน วิ่งน้อยเพียง 25,000 กิโลเมตร รถดูแลง่าย เอกสารครบทุกอย่าง เล่มเขียวพร้อมโอน รายละเอียดดูแลมาอย่างดี เปลี่ยนยางใหม่ โซ่สเตอร์เปลี่ยนแล้ว ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายจุกจิก ท่อแต่งโยชิมุระเสียงสปอร์ต การ์ดแฮนด์ครบ กระจกข้างเดิม มือเบรกคลัตช์ RCB ให้การตอบสนองดีขึ้น พร้อมออกทริปได้เลย ภาษีพรบปี 69 เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับ เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 399 ซีซี ระบบหัวฉีด เกียร์ 6 สปีด สภาพสมบูรณ์ สตาร์ทง่าย ช่วงล่างเดิม แน่นหนึบ ยางหน้าหลังเพิ่งเปลี่ยนใหม่หมด ทั้งหมดขี่ได้มั่นใจ ไม่มีจมน้ำ ไม่เคยชนหนัก รถอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมือง สนใจดูตัวจริงทดลองขี่นัดได้เลยครับ ราคา 99,000 บาท ติดต่อคุณโอ๊ต 082 202 0711 หรือ Line AOD_ ตรีรพัฒน์ แนะนำพี่น้องเพื่อนๆที่สนใจ ควรมาดูรถจริง ตรวจสอบสภาพและเอกสารให้ครบถ้วนก่อนโอนเงินทุกครั้งครับ คันที่ 5 ครับ Honda CBR 650R ปี 2020 สเปคจัดเต็ม CBR 650R สีแดง สปอร์ตไบค์สุดฮิต ปี 2020 วิ่งเพียง 5,892 กิโลเมตรเท่านั้น รถมือเดียว คุณภาพเยี่ยม ไร้ประวัติชนหนัก สภาพโดยรวมสวยสะอาดพร้อมใช้ เอกสารครบทุกอย่าง เล่มทะเบียน กุญแจครบ 2 ดอก รับประกันความชัวร์ เรื่องซื้อขายมั่นใจหายห่วงครับ เครื่องยนต์และช่วงล่าง เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 649 ซีซี ให้แรงม้าและสมรรถนะในการขี่ทั้งในเมืองและทางไกล เกียร์ 6 สปีด เปลี่ยนนุ่ม มือเดียวดูแลอย่างดี ระบบช่วงล่างเดิมๆ พร้อมโช้คหน้าแบบหัวกลับ เบรก ABS หน้ายางหลังแน่น ใช้งานได้อีกยาว ไม่ต้องห่วงเรื่องซ่อมบำรุง เปลี่ยนของเหลวตามระยะตลอดครับ ชุดแต่งและอุปกรณ์เสริม ติดตั้งท่อแต่งเสียงเร้าใจ เพิ่มอรรถรสการขับขี่ สอบถามข้อมูลชุดแต่งอื่นๆ เพิ่มเติมได้เลยครับ ราคา ตั้งราคาขาย 179,000 บาท เงินสดต่อรองได้ คุ้มค่าสภาพสวยกริบแบบนี้ คันเดียวจบ ประหยัดงบไปเยอะครับ ติดต่อ สนใจโทร 087-411-7674 หรือแอดไลน์ ID Line ดานชัย 999 รถอยู่กรุงเทพเขตบางนา นัดดูรถจริงได้ทุกวันครับ แนะนำเพิ่มเติม หากสนใจจริง อยากให้มาดูรถตัวจริง ทดลองขี่ และตรวจสอบเอกสารก่อนตัดสินใจโอนเงินทุกครั้ง เพื่อความมั่นใจและป้องกันปัญหาภายหลังครับ ฝากกดติดตามช่องไว้เพื่อเป็นกำลังใจหารถสวยๆ มาให้ชมอีกนะครับ